สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ อวนลากปลาด่างกักปลาหรืออวนล้อมปลานะคะ เข้าแล้วนะคะ โอ้โหวันนี้เข้าเยอะมากเลย ใครที่สนใจนะคะ รีบมาจับจองกัน อันนี้อวนลากเราจะลุมบนให้เรียบร้อยพร้อมใช้งาน มีตั้งแต่2เซนถึง6เซน ด่างกักข้างบนเราก็ลุมบนให้เรียบร้อยแล้ว สีแดงสีดำจะเป็นไนล่อนแข็งนะคะ แล้วก็สีขาวก็จะเป็นเนื้อนิ่ม เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันค่ะ ของเข้ามากมายเลย ใครสนใจขนาดไหนนะคะ ลองทักเข้ามาได้เลย มาค่ะ วันนี้ร้านจะพามาดู ด่างกักปลาหรืออวนล้อมปลานะคะ ที่ใช้สำหรับหว่านแห เอาไว้กักกั้นปลา ตัวนี้จะมี3สี สีขาวจะเป็นเนื้อนิ่มแบบด้ายค่ะ คล้ายๆแหด้าย สีแดงสีดำทำจากไนล่อนนะคะ ไนล่อนแข็ง เส้นจะแข็งกว่าสีขาวหน่อยนึง เป็นเนื้อเบอร์6ทั้งคู่ อันนี้จะเป็นด้านบนค่ะ หัวนี่เราจะลุมบนให้เรียบร้อยนะคะ พร้อมใช้งานเลย 3 เซนลุมบนเรียบร้อยจะยาวประมาณ 11 เมตร ถ้า 4 เซนจะยาว 15 เมตร นี่นะคะ อันนี้ไนล่อนเบอร์ 6 สีขาวก็เป็นด้ายเบอร์ 6 ค่ะ อันนี้จะเป็นตาประมาณ 3 เซน ส่วนตัวนี้จะตาประมาณ 4 เซน ตัวนี้จะเป็นไนล่อนเบอร์ 6 เห็นไหมคะ ขนาดตาไม่ได้ห่างกันมากมายเลย แล้วแต่ลูกค้าชอบนะ ถ้า 4 เซนลุมบนเรียบร้อยไปใช้งานจริงจะยาวประมาณ 15 เมตร แล้วก็ถ้าเป็น 3 เซนนะคะ ลุมบนเรียบร้อยไปใช้งานจริงก็จะอยู่ที่ 11 เมตร อันนี้เราจะไม่พูดถึงเนื้อก่อนลุม ความ ยาวที่ทางร้านบอกไปเมื่อกี้นี้เป็นความยาวหลังจากลุมบนเรียบร้อย หรือพูดกันง่ายๆคือความยาวใช้งานจริง ด่างกักนะคะ เราจะติดโซ่ไม่ขึ้นเพลา ถ้าเป็นอวนลากเราจะขึ้นเพลาเนี่ยค่ะ จะมีหลายขนาด จะมีความลึก 7 ศอก 3 เมตร 50 8 ศอก 4 เมตร และ 10 ศอก 5 เมตร มีขนาดตา 3 เซนกับ 4 เซนนะคะ ลูกค้าสนใจตัวไหนก็ฝากไว้ด้วย ทักเข้ามาหรือโทรเข้ามาที่เบอร์โทรที่ขึ้นหน้าจอนี้เลย ต่อไปนี้อันนี้จะเป็นอวนลากปลานะคะ อวนลากปลาบ่อ จะมีขนาดตา
อวนลาก
2 เซนถึง 6 เซน อย่างผืนนี้ทางร้านจะยกตัวอย่าง 2 เซนมาให้ลูกค้าดู เป็นตัวที่ถี่ที่สุดแล้วค่ะ นี่ค่ะ ขนาดตา 2 เซน เนื้อจะเป็นด้ายเบอร์ 3 2 เซน 2 เซนครึ่งจะเป็นเบอร์ 3 แล้วก็ 3 เซน 3 เซนครึ่งถึง 6 เซนจะเป็นด้ายเบอร์ 6 อันนี้ข้างบนเราก็จะลุมบนให้แล้ว แกะออกมาจะเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าเหมือนอวนกักนะคะ แต่อวนกักไม่มีเพลา อวนลากจะมีเพลา ลุมบนให้เรียบร้อย เนื้ออวนก่อนลุม 26 เมตร ลุมบนแล้วลูกค้าไปดึงลากใช้งานจริงจะอยู่ที่ความยาวประมาณ 18 เมตรค่ะ แต่ไม่ต่ำกว่า 18 แน่นอน นี่ค่ะ อันนี้จะเป็นความลึกนะคะสำหรับผืนนี้ 8 ศอกก็คือ 4 เมตร ขึ้นเพลาแล้วลูกค้าจะเหลือเนื้อลากด้านบนอยู่แค่ประมาณ2เมตร20ไม่รวมเพลาเพราะว่าอีกเมตร80จะอยู่ที่เพลา เนี่ยค่ะ จากลูกโซ่ถึงข้างบนน่ะตัวนี้ใช้ลากจริงได้2เมตร20นี่ค่ะเพลาลึก90นะคะ เพลาลึก90พับขึ้นลงเนื้อจะอยู่ที่เพลาเมตร80ตามที่ทางร้านได้กล่าวไว้ข้างต้นเลยค่ะ เวลาเราลากนะคะปลา อวนลากปลาก็จะเป็นลักษณะสี่เหลี่ยมผืนผ้าแกะออกมาแล้วเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้ามีเพลาแบบแห แต่ไม่ใช่แหเพราะแหจะเป็นวงกลมแต่อวนลากปลาของเราจะเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะเวลาลูกค้าเอาไปลากแล้วอ่ะ ลูกโซ่เขาจะแตะพื้นปลาก็จะเข้าเพลาข้อดีก็คือว่า ปลาจะไม่ช้ำคัดไซส์คัดขนาดของปลาง่ายค่ะ ลากในบ่อของตัวเองนะคะจับปลาขายได้เลย อันนี้เป็นตาถี่2เซน ถ้าใครที่ต้องการปลาใหญ่ๆก็เลือกขนาดที่โตขึ้นมานะคะเพราะเรามีตั้งแต่2เซนถึง6เซน สนใจนะคะแอดไลน์เบอร์โทรหรือโทรเข้ามาสอบถามได้เลยที่ร้านชลิตาการค้าขอโทษค่ะ เบอร์โทร 0897049963 เบอร์โทรที่ขึ้นหน้าจอนี้เลยนะคะสวัสดีค่ะ